นวัตกรรมอาหารพืชชนิดเกล็ด Q PLANTS อาหารพืชตัวท็อป ครบจบทุกอย่างที่พืชต้องการ ประหยัดเวลา ลดค่าแรงงาน ประหยัดเงิน ยอดขายอันดับหนึ่ง Q PLANTS สูตร 2 สำหรับสวนปาล์มและพืชผล ช่วยการออกดอกและผสมเกสร ช่วยในการติดผล ช่วยยืดช่อ ยืดขั้ว เปิดตาดอก ดอกสมบูรณ์ ผสมติดง่าย บำรุงระบบรากพืชให้แข็งแรง ช่วยกระตุ้นให้พืชแตกตาดอก เร่งยอดอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเพิ่มขนาด สร้างเนื้อ เพิ่มน้ำหนัก ยืด ขยาย ช่วยเร่งแป้ง สร้างน้ำตาล ให้พลังงานแก่พืช ช่วยให้ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยทำให้ต้นไม้ที่เหี่ยวเฉา สดชื่น ฟื้นตัวได้เร็ว ปรับ pH ในดิน ขยายราก ปรับดินให้ดี พิสูจน์มาแล้ว ปาล์มกระเทยไม่ติดลูก ใช้อาหารพืช ติดลูกภายใน 3 เดือน ปาล์มขาดคอ ให้ผลปาล์มไม่เต็มที่ ใช้อาหารพืชแล้ว ช่วยทำให้ปาล์มเต็มคอได้จริง ยอดขายอันดับหนึ่ง Q PLANTS สูตร 1สำหรับยางพารา ช่วยบำรุงต้นให้เจริญเติบโตและสมบูรณ์ ช่วยเพิ่มผลผลิตทั้งปริมาณและคุณภาพ ช่วยให้เปลือกยางนิ่มขึ้น กรีดง่าย ช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์น้ำยางให้เข้มข้นขึ้น ช่วยปรับสภาพดิน ช่วยให้พืชฟื้นตัวเร็ว แตกยอดดี สร้างใบ ปรับ pH ในดิน ขยายราก ปรับดินให้ดี พิสูจน์มาแล้วสำหรับสวนยางพาราที่พบปัญหาโรคแตก ยางหน้าตาย น้ำยางไม่ไหล ใช้ Q PLANTS สูตร 1 ช่วยให้น้ำยางไหลได้ภายใน 1 เดือน